คดีบอสกระทิงแดงหรือนายวรยุทธ์อยู่วิทยาขับรถชนคนตายแล้วหนีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในพื้นที่รับผิดชอบของสน.ทองหล่อที่ตำรวจผู้ใหญ่หลายระดับในขณะนั้นแสดงอาการขึงขังลูกเจ้าสัวใหญ่ขับรถชนตำรวจตายยอมไม่ได้ เป็นข่าวดังขึ้นมาอีกครั้งหลังจากคณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดวินัยไม่ร้ายแรงตำรวจผู้รับผิดชอบการสอบสวนร่วมสิบคนในคดีนี้เป็นกรณีที่ผู้ถูกกล่าวหาว่าดำเนินการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานไม่ครบถ้วนและปล่อยให้บางข้อหาที่เกี่ยวพันกับคดีสำคัญขาดอายุความส่งเรื่องให้ตำรวจแห่งชาติออกคำสั่งลงโทษทางวินัยตำรวจแต่ละคนตามพฤติการแห่งการกระทำผิดต่อไป มีทั้งนายพลตำรวจระดับผู้บังคับการไปจนถึงสารวัตรยศพันตำรวจตรีในขณะนั้นและที่เกษียณอายุสบายไปแล้วหลายคน ซึ่งถือว่าเป็นผู้มีส่วนทำให้บอสพ้นจากการถูกดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับและขับรถเร็วเกินกำหนดก่อให้เกิดปัญหาและเสียเวลาต่อการฟ้องคดีหลักของพนักงานอัยการในความผิดกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมีความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด มีโทษจำคุกถึง สิบ ปีรวมทั้งข้อหาชนคนตายแล้วหนีที่มีความผิดตามพรบจราจรมาตรา เจ็ดสิบแปด มีโทษจำคุกถึง หก เดือนตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วรรคสองแม้สุดท้ายจะพิสูจน์ได้ว่าความตายของบุคคลนั้นจะไม่ได้เกิดความประมาทของตนก็ตาม การสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจที่ไม่ครบถ้วนแต่ยัดไส้เสนอให้อัยการสั่งฟ้องหรือที่เรียกกันว่าการสอบสวนแบบไม่ตรงปกดังกล่าวทำให้อัยการต้องเสียเวลาในการสั่งให้ผู้รับผิดชอบดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมโดยไม่จำเป็น สั่งให้แจ้งกองพิสูจน์หลักฐานคำนวณความเร็วของรถขณะชนตามหลักวิทยาศาสตร์โดยวิเคราะห์จากสภาพรถหลังชนยืนยันแทนการคำนวณจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทแล่นจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งรวมทั้งรอยเบรกที่ปรากฏบนพื้นทางซึ่งเป็นวิธีการที่กระทำการปกติทั่วไปแต่การสอบสวนกลับปรากฏว่าไม่สามารถหาภาพกล้องวงจรปิดมาคำนวณเช่นนั้นได้จริงหรือไม่นี่เป็นคำถาม ในข้อเท็จจริงเหตุการณ์ที่รถเกิดการชนกันขึ้นส่วนหนึ่งเป็นเพราะดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐผู้ตายได้ขี่รถเปลี่ยนช่องทางตัดหน้ารถที่นายบอสขับมาอย่างกระทันหันในทางกฎหมายถือว่าเป็นพฤติการขับรถโดยประมาทเช่นกันจึงได้มีการดำเนินคดีข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ชนรถอื่นเสียหายด้วย แต่คดีเป็นอันระงับไปด้วยเหตุแห่งความตายของเจ้าตัวผู้กระทำผิดฉะนั้นถ้าการสอบสวนคดีไม่มีหลักฐานใดบ่งชี้หรือยืนยันว่าบอสขับรถขณะมึนเมาหรือขับเร็วเกินกำหนดคือ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับในเขตชุมชนตามกฎหมายอัยการจะฟ้องคดีพิสูจน์ต่อศาลให้ลงโทษบอสข้อหาขับรถประมาทได้อย่างไร หากขืนสั่งฟ้องไปโอกาสที่ศาลจะพิพากษาลงโทษก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เพราะในเรื่องการหลบหนีไม่รีบแจ้งเหตุต่อเจ้าพนักงานก็เป็นเพียงบทสันนิษฐานว่าเป็นฝ่ายประมาทตามพรบจราจรทางบกในมาตรา เจ็ดสิบแปด วรรคสองเท่านั้นส่วนจะประมาทหรือไม่เป็นเรื่องของข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐานที่ปรากฏคือเมาหรือขับรถเร็วหรือทั้งเมาและเร็ว แต่การสอบสวนกลับกลายเป็นสรุปว่าเมาหลังขับจึงเป็นคำถามว่าจริงหรือไม่ และไม่สามารถพิสูจน์ความเร็วได้ว่าขับเร็วเกินที่กฎหมายกำหนดซึ่งถือว่าเป็นการขับรถโดยประมาทหรือไม่ทำให้พนักงานอัยการจำเป็นต้องสั่งให้มีการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมดังกล่าว และข่าวการสั่งสอบสวนเพิ่มเติมของอัยการที่ปรากฏออกมา กลายเป็นทำให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจว่าคดีนี้ดำเนินไปอย่างล่าช้าใช้เวลาเกือบห้าปีจนบางคดีขาดอายุความก็เพราะการที่อัยการผู้รับผิดชอบสั่งให้ตำรวจสอบสวนเพิ่มเติมนั่นเองและการได้หลักฐานการขับรถเร็วของบอสที่คำนวณจากสภาพได้ว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดจะทำให้อัยการสามารถใช้เป็นหลักฐานในการสั่งฟ้องพิสูจน์ความผิดให้ศาลพิพากษาลงโทษบอสได้อย่างแน่นอนบอสเห็นท่าไม่ดีจึงหนีไปประเทศอังกฤษดีกว่ารอให้คดีขับรถประมาทชนคนตายขาดอายุความในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วจึงค่อยกลับมาประเทศไทย หลังการชี้มูลของปปชดังกล่าวสื่อมวลชนจำนวนหนึ่งตื่นเต้นกันใหญ่พากันพาดหัวว่าปปชฟันวินัยตำรวจผู้รับผิดชอบการสอบสวนบกพร่องต่อหน้าที่ทำให้บอสพ้นจากการถูกดำเนินคดีหลายข้อหาหลายระดับหลายคนรวมทั้งได้ผสมกับผลการประชุมกตรที่นายกรัฐมนตรีได้ไปนั่งเป็นประธานมีมติให้ลงโทษไล่ออกปลดออกตำรวจที่กระทำผิดวินัยร้ายแรงในกรณีต่างๆอีกจำนวนมากร่วม สี่สิบ คนก่อให้เกิดการเข้าใจว่าได้มีการลงโทษตำรวจผู้กระทำอาญาและวินัยร้ายแรงต่างๆอย่างจริงจังตลอดมา แต่หารู้ไม่ว่าที่กตรมีมติไล่ออกปลดออกดังกล่าวล้วนแต่เป็นกรณีที่ตำรวจผู้น้อยขาดราชการเกินกว่า สิบห้า วันไม่ต่างจากกรณีของหมู่อาร์มที่ออกมาเปิดเผยเรื่องการทุจริตในหน่วยทหารรวมทั้งการกระทำความผิดอาญาที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกแล้วเป็นส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินว่ามีใครถูกไล่ออกปลดออกเพราะการรับสวยสินบนละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปล่อยให้มีบ่อนการพนันตู้ม้าและแหล่งอบายมุขในพื้นที่หรือแม้กระทั่งผู้บังคับบัญชาที่ชอบสั่งให้สอบสวนล้มคดีช่วยผู้กระทำผิดไม่ให้ต้องรับโทษตามกฎหมายเลยสำหรับความผิดวินัยไม่ร้ายแรงสำหรับผู้รับผิดชอบการสอบสวนตามที่ปปชชี้มูลแล้วส่งให้ตำรวจแห่งชาติออกคำสั่งลงทัณฑ์ในกรณีการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานที่ไม่ครบถ้วนและปล่อยให้บางข้อหาขาดอายุความโดยไม่ได้รวมถึงพนักงานสอบสวนผู้ไม่รับผิดชอบคือผู้บังคับบัญชาที่มักจะสั่งการด้วยวาจาขโมงโฉงเฉงอย่างนั้นอย่างนี้โดยไม่ต้องมีความรับผิดชอบตามกฎหมายอะไรในคดีนั้นแม้กระทั่งผู้รับผิดชอบการสอบสวนระดับต่างๆที่ถูกปปชชี้มูลว่ากระทำผิดวินัยไม่ร้ายแรงก็ไม่ได้รู้สึกเป็นเรื่องใหญ่โตที่ตำรวจผู้กระทำผิดและผู้รับผิดชอบต้องวิตกทุกข์ร้อนถึงขั้นนอนไม่หลับหรือจะทำให้หลายคนที่ยังไม่เกษียณต้องหมดอนาคตในชีวิตราชการอะไร เนื่องจากความรับผิดทางวินัยไม่ร้ายแรงตามที่ปปชชี้มูลมาทำให้ผู้บังคับบัญชาสามารถออกคำสั่งเลือกลงทัณฑ์ได้ถึงสี่สถานก็คือ หนึ่ง ภาคทัณฑ์ สอง ทัณฑกรรม สาม กักยาม สี่ กักขัง และ ห้า ตัดเงินเดือนอย่างหนึ่งอย่างใดไม่สามารถลงโทษไล่ออกหรือแม้กระทั่งปลดออกในกรณีที่ชี้ว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรงได้โทษกักขังของตำรวจแบบเดียวกับทหารในความเป็นจริงก็ไม่ได้มีการนำตัวไปขังกันอย่างจริงจังอะไรเพราะหัวใจคือเพียงทำให้ไม่สามารถเลื่อนขั้นเงินเดือนในปีนั้นได้ยิ่งถ้าเป็นกรณีที่ออกคำสั่งภาคทัณฑ์ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเช่นนั้นก็ยังมีสิทธิ์ได้เลื่อนเงินเดือนหนึ่งขั้นตามปกติเช่นเดียวกับตำรวจที่ไม่กระทำผิดทั่วไปทุกคน คอลัมน์โดยพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิ์บุตร สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์